เมื่ออายุเพิ่มมากขึ้น ประสิทธิภาพการทำงานของมวลกล้ามเนื้อจะลดลง ต้นแขนเกิดการหย่อนคล้อยไม่กระชับ กล้ามเนื้อขาเมื่อใช้ไปเวลานานๆ จะเกิดความเมื่อยล้าได้ง่าย เดินเหินไม่มั่นคง พยุงตัวได้ยาก มาดูแลมวลกล้ามเนื้อของคุณให้ดีด้วย KONCERN Whey ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีส่วนผสมของ whey โปรตีน isolate L-arginine แมกนีเซียม amino acid chelate ginger extract และวิตามินอ e. เซตพิเศษ KONCERN Whey 1 กระปุกจำนวน 30 แคปซูล ราคา 1,690 บาท สั่งซื้อตอนนี้รับเพิ่ม KONCERN ดูแลอีก 3 กล่องจำนวน 30 แคปซูล ทั้งหมดนี้จ่ายเพียง 1,690 บาทเท่านั้น รับประทานวันละ 2 แคปซูล สามารถทานได้ต่อเนื่องทุกวัน มาดูแลสุขภาพตัวเองและสุขภาพของคนที่คุณรัก เพราะรอยยิ้มและความสุขของคนในครอบครัวเป็นเรื่องสำคัญ ให้ KONCERN Whey ดูแลมวลกล้ามเนื้อให้มีประสิทธิภาพดี
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ SHOP Channel นะคะ ตื่นตากับสินค้าคุ้มค่าไม่ซ้ำใครค่ะ ชั่วโมงนี้อยู่กับแอร์ประภานิชากนกธนานันท์นะคะ และผลิตภัณฑ์ที่วันนี้เรานำมาฝากกันนะคะ คุณผู้ชมมาจากแบรนด์ KONCERN นั่นเองค่ะสำหรับใครที่อยากดูแลสุขภาพนะคะ วันนี้ตอบโจทย์มากๆเลย เพราะว่า KONCERN ที่เรานำมาฝากกันเนี่ยนะคะ เป็น KONCERN Whey ที่ช่วยดูแลในเรื่องของมวลกล้ามเนื้อโดยเฉพาะเลยนะคะ ได้ไป 1 กระปุกค่ะ แล้วก็รับเพิ่มสำหรับ KONCERN ดูแลค่ะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่สกัดมาจากเห็ดหลินจือนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะช่วยดูแลในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันนั่นเองนะคะ ได้รับเพิ่มไปเลยจำนวน 3 กล่องด้วยกัน ใน shop price อยู่ที่ 1,690 บาท สามารถติดตามชมกันได้ทั้งชั่วโมง เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันค่ะ ได้เห็น Product กันไปแล้วนะคะคุณผู้ชม แต่สำหรับวันนี้นะคะแอมไม่ได้อยู่คนเดียวค่ะคุณผู้ชมแอมอยู่กับเจ้าของแบรนด์ที่จะมาพูดคุยกับเราในรายการ ขออนุญาตต้อนรับพี่ฟิล์มค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกัน เอาเป็นว่าถามก่อนเลยแล้วกันนะคะ เห็น KONCERN เนี่ยมีหลากหลายตัวมาก แต่ KONCERN Whey ที่วันนี้เรานำมาฝากคืออะไรคะพี่ฟิล์ม
ก็คือ KONCERN Whey นะคะ มีส่วนช่วยในเรื่องของมวลกล้ามเนื้อค่ะ
ค่ะ อืม
ซึ่งสำคัญมาก ๆ เลย
ค่ะ
จากคราวที่แล้วนะคะคุณอาที่ฟิล์มได้มีโอกาสมาที่รายการนะ
ค่ะ
และก็ได้รับผลตอบรับที่ดีมากในเรื่องของน้ำเลี้ยงข้อ
อืม
แต่ว่าพอเราศึกษาวิจัยไปเรื่อย ๆ ค่ะเราก็พบว่าการดูแลในเรื่องของกล้ามเนื้อมวลกล้ามเนื้อเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
ค่ะ
ๆ
ถูกต้องค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เห็นมี ingredient มีส่วนประกอบเยอะมาก มีอะไรบ้างคะ
เอาเป็นว่าตัวหลักๆเลยนะคะ ก็จะมีเวย์โปรตีนค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นเวย์โปรตีนบริสุทธิ์นะคะ แล้วก็มี L-arginine
โอ้โห
L-arginine เสร็จแล้วเนี่ยเรามีแมกนีเซียมค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นสิ่งที่สำคัญและต้องการเนาะมี ginger extract ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีวิตามิน E
โอ้โห อันนี้ครบเลย หลักๆเลยเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นตัวเวย์โปรตีนนั่นแหละ ที่หลายๆท่านต้องการกันนั่นเองนะคะ แล้วเหมาะกับใครบ้าง
อ่า อันนี้นะคะเราวิจัยมาเพื่อให้เหมาะกับผู้สูงวัยเพราะว่าอะไรเอ่ยเพราะว่าในท้องตลาดนะคะยังไม่ได้มีนวัตกรรมที่ออกมาแล้วให้รับประทานได้ง่ายๆ
อืม ค่ะ อืม
ตัวนี้แหละค่ะเราก็เลยวิเคราะห์วิจัยมาว่าให้รับประทานได้ง่ายนะคะแล้วก็ปราศจากในเรื่องของแป้งน้ำตาล
ค่ะ โอ้อย่างนี้ผู้ใหญ่ก็
สบายใจ
สบายใจได้เลยนะคะเพราะบางทีในเรื่องของการเลือกทานเวย์หรือว่าโปรตีนเนี่ยค่อนข้างยากสำหรับผู้ใหญ่เหมือนกันนั่นเองนะคะแล้ววิธีการทานยังไงบ้างคะ
ใช่ อืม ค่ะ วิธีการรับประทานก็ง่ายมากเลยค่ะครั้งละ2แคปซูลค่ะ
ไม่ต้องเอาไปแบบเทชงน้ำอะไรแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ต้อ งไปเทชงน้ำต้องเขย่าใส่ขวดต้องพกไปอะไรไม่ต้องค่ะง่ายๆเป็นเพียงแค่แบบอยู่ในแคปซูลเท่านั้นเอง
2แคปซูลช่วงเวลาไหนอะคะ
มื้ออาหารที่คุณทานแบบหนักที่สุด
อย่างมื้อเช้าอย่างเช่นเป็นกาแฟหรือปาท่องโก๋อันนี้คือข้ามไปเลยนะคะ next
ข้ามไปข้ามไป next ไปแต่ถ้าเป็นเที่ยง
ไปช่วง เที่ยงเย็นได้ไหมคะ
ถ้ากินก๋วยเตี๋ยว เย็นก็ได้ค่ะเอาเป็นมื้อที่เราทานแล้วแบบอิ่มๆอ่ะ
ค่ะ
ให้ทานพร้อมกับมื้ออาหารไปเลยเพราะเขาจะช่วยในเรื่องของการเสริมในเรื่องของนี้ได้เรื่องของอาหารได้
ค่ะก็2แคปซูลด้วยกันนั่นเองนะคะและทีนี้ในเรื่องของการวิจัยต่างๆเห็นได้ยินมาว่าได้รับรางวัลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วใช่แล้วค่ะ ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ KONCERN เองนะคะได้รับรางวัลในเรื่องของ ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพดีเด่นปี 2020 ค่ะแล้วก็โดยส่วนตัวของพี่ฟิล์มเองนะคะศึกษาทางด้านปริญญาเอกทางด้านวิศวกรรมทางการแพทย์ตรงนี้ค่ะเราก็เลยได้มีส่วนในการเอางานวิจัยที่เราศึกษาค่ะมาเผยแพร่ก็เลยได้รับรางวัลใน
ค่ะ ค่ะ
part นี้ด้วยอีกเหมือนกันค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะคะคุณผู้ชมนี่เรากำลังนั่งคุยอยู่กับ
เรียนทางด้านนี้เลยวิศวกรรมการแพทย์ค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะเลยนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมมั่นใจได้เลยว่าทุกผลิตภัณฑ์ของ KONCERN ที่จะส่งตรงถึงคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะคะก็ได้รับมาตรฐานอยู่แล้วด้วยแล้วก็ถูกคิดค้นวิจัยทางผู้เชี่ยวชาญอยู่แล้วด้วยนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เนี่ยใครที่มีปัญหาหรือว่าต้องการที่จะเพิ่มโปรตีนเองเนี่ยนะคะแอลว่ามันเหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่ ดูแลตัวเองเนาะคนที่ออกกำลังกายหรือว่าผู้สูงอายุนั่นเองนะคะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเตรียมช้อปปิ้งกันได้เลยนะคะเพราะว่าได้ทั้งตัว
อืม ค่ะ อา
KONCERN ไปด้วยนะคะที่เป็น KONCERN Whey แล้วก็ได้รับเพิ่มไปสำหรับ KONCERN ดูแล
อืม
ที่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากเห็ดหลินจืออีก 3 กล่องด้วยกันค่ะคุณผู้ชมในราคา
อืม
shop price สบายๆมาก
อืม
จ่ายวันนี้นะคะแต่เราได้สุขภาพที่ดีขึ้นแอร์ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีอีกทางหนึ่งนะคะใน shop price 1,690 บาทเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมรหัสสินค้าขึ้นอยู่ด้านบนแล้วรีบจดนะคะแล้วก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะคุณผู้ชมวันนี้เรามาดูแลตัวเองกันดีกว่ากับ KONCERN Whey แล้วก็ KONCERN ดูแลที่วันนี้คุณผู้ชมจะได้รับไปเป็นเซตแบบนี้เลยนะคะ
สถิติ1 ใน 3 ของผู้สูงอายุต้องเผชิญหน้ากับภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อย แขนขาลีบ ทรงตัวไม่ดี โดยพบว่าผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป ร่างกายจะสูญเสียมวลกล้ามเนื้อประมาณ 3-5% ในทุกๆ 10 ปี หากมีภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อย จะส่งผลเสียทำให้แขนขาลีบ ลุกนั่งลำบาก ทรงตัวไม่ดี ทำให้หกล้มได้ง่าย ผู้สูงอายุจึงต้องหมั่นออกกำลังกายอยู่เสมอ และที่สำคัญควรเลือกรับประทานอาหารที่มีโปรตีนเพียงพอ จะสามารถเพิ่มมวลกล้ามเนื้อได้ กล้ามเนื้อมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการเคลื่อนไหว การทรงตัว และระบบเผาผลาญพลังงานของร่างกาย เราสามารถวัดความแข็งแรงของกล้ามเนื้อได้ง่ายๆ ด้วยการบีบมือ หากเราบีบมือได้แน่น นั่นบ่งบอกได้ถึงความแข็งแรงของกล้ามเนื้อได้เป็นอย่างดี หรือลองบิดเปิดขวดโหล แล้วสังเกตความแน่นของฝ่ามือ หากพบความผิดปกติ หรือเกิดภาวะกล้ามเนื้ออ่อนแรง ควรเริ่มปรึกษาผู้เชี่ยวชาญอย่างจริงจัง เคล็ดลับดูแลกล้ามเนื้อเมื่อเราอายุเพิ่มมากขึ้น จะช่วยชะลอภาวะกล้ามเนื้อเสื่อมได้ การเลือกรับประทานอาหารที่ดี ที่มีโปรตีนครบถ้วนก็เป็นสิ่งสำคัญ ผู้สูงอายุยิ่งต้องใส่ใจเลือกรับประทานอาหารที่มีสารอาหารเพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย โดยเฉพาะโปรตีนที่เป็นสารอาหารสำคัญในการสร้างกล้ามเนื้อ และแหล่งโปรตีนนั้นสามารถหาได้จาก เนื้อสัตว์ติดมัน ปลาบางชนิด เช่น ปลาทูน่า ปลาแซลมอน ถั่วเมล็ดแห้ง เช่น ถั่วลิสง ถั่วเหลือง ธัญพืชต่างๆ เช่น เมล็ดทานตะวัน หรืองาเป็นต้น หากมีความผิดปกติของกล้ามเนื้อควรรีบปรึกษาแพทย์ทันที
และสำหรับท่านใดนะคะที่อยากรู้ว่าเอ๊ะอาการเบื้องต้นมันเป็นยังไงสำหรับคนที่รู้สึกว่ามวลกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันเริ่มหายไปแล้วมันเริ่มลดน้อยลงแล้วคะพี่ฟิล์ม
อืม ค่ะจริงๆแล้วจากการศึกษานะคะเราจะรู้เลยว่ามวลกล้ามเนื้อของทุกๆคนนะคะ
อืม
ลดลงเร็วมากแต่ว่าเราเองไม่ค่อยรู้ตัวกัน
อืม หรอ
ใช่จะไปรู้กันอีกทีก็คือหลัง40ไปแล้ว
มัน ก็คือเริ่มแบบแขนขาเริ่มแบบเอ้ยรู้สึกทำไมเหมือนมันไม่มีแรงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ไม่มีแรงค่ะหรือว่าถ้าสังเกตก็จะเห็นว่ามัดกล้ามเนื้อบางมัดเนี่ยอ่ะยกตัวอย่าง
อืม ยกตัวอย่างเลยค่ะ
แขนตรงต้นแขนตรงนี้
เออ
ย้วยหย่อนยาน
เอามันเกิดจาก
มันเริ่มไม่กระชับแล้ว
มันเกิดจากมวลกล้ามเนื้อไม่กระชับใช่ไหมคะส่วนหนึ่งอ๋อ
ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งเลยใช่ค่ะแล้วก็พอเริ่มไปอีกหน่อยนึงนะคะเราก็เริ่มจะพบว่าการเดินหรือการทรงตัวของเราเนี่ยมันเริ่มแบบทรงตัวยากแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
จะก้าวข้ามผ่านอะไรสักอย่างหนึ่งเออทำไมเรากะว่าประมาณเนี้ยผ่านแต่เออเซ
เออยกในเรื่องของการยกขาหรือเวลาขึ้นรถก็ตาม
อ่า ใช่ค่ะ
ผู้ใหญ่
โดยเฉพาะผู้ใหญ่เวลาขับรถ อันนี้สังเกตเห็นกันเยอะมากนะคะ เวลาเรานะวัยทำงานเราก็ก้าวเท้าซ้ายขึ้นเท้าขวาตาม
ค่ะ
แต่ผู้ใหญ่ค่ะ จะไปทั้งก้นเลย
นั่งไปก่อนแล้วค่อยตวัดขาขึ้นมานั่นเองนะคะ
ตามขึ้นมาเนี่ยค่ะ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่เริ่มเป็นสัญญาณบอกแล้วว่า มวลกล้ามเนื้อค่ะ เริ่มมีการลดลง มันเริ่มเกร็งตัวแล้วก็ทรงตัวได้ยากขึ้น
ใช่ค่ะนี่แล้วเดี๋ยวเรามียกตัวอย่างอีกหนึ่งอย่างด้วยนะคะก็คือในเรื่องของ ข้อมวลกล้ามเนื้อที่จะทำให้คุณผู้ชมเห็นชัดๆเลยแล้วกันนั่นเองนะคะสมมุติว่าเป็นหัวเข่า
ข้อด้วย สมมุติเป็นหัวเข่าเดี๋ยวคุณนาลอง simulate ดูเนาะ
สมมุตินะคะนี่
นี่นะคะ สมมุตินี่คือข้อ
หัวเข่า
เข่านะคะ ก็จะเป็นข้อบนข้อล่างแบบนี้เนาะ
ค่ะ
เวลาที่เราเคลื่อนไหวปกติเราก็จะเคลื่อนไหวแบบนี้กึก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 อย่างนี้ทีนี้สมมุติว่าของฟิล์มคือเป็นกล้ามเนื้อนี่นะคะ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ค่ะ
นี่คือมัดกล้ามเนื้อมัดกล้ามเนื้อถ้ามันแข็งแรงมันจะประคองข้อต่อได้
ปึ๊บเวลาเดิน
สมมติขึ้นเนี่ยเห็นไหมเคลื่อนไหวปึ๊บปึ๊บเห็นไหมมันจะเอาอยู่เนี่ยมันจะประคองได้แต่ถ้ากล้ามเนื้อย้วยหย่อนยานแบบที่ฟิล์มพูดเมื่อกี้
ปึ๊บ ค่ะ ค่ะ
เริ่มย้วยเนี่ยมันจะหลุดออกจากเบ้า
โอ้ โอ้
เห็นไหมคะ
แล้วรู้สึกว่าทำไมขาเราไม่แข็งแรงนะคะ
ใช่ใช่เพราะว่าตรงเนี้ยไม่ว่าจะเป็นมวลด้านหน้าหรือด้านข้างเนี่ยพอมันย้วยแล้วเนี่ยนะมันจะแบบประคองข้อต่อตรงเนี้ยไม่ได้นะซึ่งส่งผลทำให้หลายๆคนค่ะก็มีคำถามว่าเอ้าแล้วมันข้อเสื่อมได้ยังไงมาดูกันค่ะนี่คือตัวที่เรา
ค่ะ นี่
simulate กันเมื่อตะกี้
ค่ะ
ถ้ามวลกล้ามเนื้อเนี่ยมัดกล้ามเนื้อแบบเนี้ยที่อยู่ด้านข้างตรงเนี้ยมันไม่แข็งแรงนะ
นี่ ค่ะ
ตรงนี้ค่ะกระดูกมันก็จะชนกันมันคือบิดออกนอกเบ้าอ่ะ
ค่ะ
แล้วมันก็จะกระแทกทำให้เกิดปัญหาข้อเสื่อมนั่นเอง
อ๋อคือส่วนมากคนเนี่ยจะไปกังวลเรื่องข้อซะมากกว่าเรื่องกระดูกแต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมสังเกตนะคะตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้ามีกล้ามเนื้อทั้งตัวนะคะ
อืม อืมอืม ใช
นี่แค่ยก่ตัวอย่างส่วนหนึ่งที่คนเนี่ยมีปัญหากันมากที่สุดแต่จริงๆแล้วบางท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องของหน้าท้อง
ถูกต้อง อ่า
แขน
ต้นขา
ต้นขาต่างๆนะคะเช่นเดียวกันมันเกิดมาจาก
อ่า กล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อเนี่ยแหละคุณผู้ชมอันนี้คือผู้สูงอายุที่มีอาการแต่ถ้าเกิดมาในเรื่องของวัยทำงานอย่างเราบ้างอย่างแอลเวลาไปฟิตเนสกลับมารู้สึกเจ็บ
ค่ะ ใช่แล้ว อ่า อ่าต้องการการซ่อมแซม
ตึง ต้องการการซ่อมแซมมาก
อ่าใช่ค่ะ
มันเกิดจากกล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อก็อาจจะฉีกขาดแล้วแต่ว่าเราไปใช้ในวิธีไหนคือเราไปใช้ในรูปแบบไหนการออกกำลังกายหนักมากน้อยมากอะไรก็ว่าไป
ค่ะ อ๋อแต่ว่าอย่างแอร์เนี่ยถ้าเกิดว่าศูนย์เขาเรียกว่าอะไรนะคะกล้ามเนื้อเนี่ยเกิดการเสียหายก็ต้องการการแบบซ่อมแซมเหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม ถูกต้องถูกต้องต้องการการซ่อมแซมเหมือนกันค่ะ
ถ้าเราไม่ซ่อมแซมถ้าเราปล่อยเอาไว้อะคะ
อ้าวมันก็จะเรื้อรัง
ก็เรื้อรัง
ใช่ใช่มันก็จะเป็นการเจ็บซ้ำๆเรื้อรังเกิดขึ้นซ้ำๆไปอีก
<laughs> ก็จะเจ็บ
เหมือนที่เราเคยเป็น
แต่อย่างวัยรุ่นวัยทำงานเนี่ยไม่เท่าไหร่แอลว่าในเรื่องของการสร้างตัวมันยังโอเคแต่ว่าผู้สูงอายุเนี่ย
อืม ใช
ใน่เรื่องของการเพิ่มมวลกล้ามเนื้อต่างๆของเขาเนี่ยนะคะ
อืม อืมอืมอืม
มันทำได้ยากแล้ว
สำคัญแล้วก็สำคัญมากเพราะอะไรคะเมื่อกี้เราพูดกันถึงแต่เข่าใช่ไหมแต่ว่าเอาตรงๆจริงๆแล้วคือมวลกล้ามเนื้อนี่มันต้องมาทั้งตัวนะคะทั้งตัวเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างนะคะว่ามีการแบบนั่งขึ้นรถได้ยากนี่เลยกล้ามเนื้อบริเวณด้านหลังด้านหลังคือตรงนี้นะคะที่มันเกิดปัญหา
ค่ะ ค่ะ
นะเนี่ยแต่ตรงเนี้ยมันคือมัดเล็กๆเลยนะตรงที่อยู่ตรงหลังเราอะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วมันเวลามันแบบมันไม่แข็งแรงอะตรงเนี้ยแหละที่มันจะประคองร่างกายได้ยาก
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมแต่ที่แอร์เนี่ยหาข้อมูลมาทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยคุณผู้ชมรู้ไหมว่ามันเกิดขึ้นจากการทานโปรตีนตอนแรกแอร์คิดว่าเราเนี่ยเวลาทานอาหารเนี่ยเราลดไขมันอย่างเดียวก็พอแล้วก็ได้แล้วแต่จริงๆไม่ใช่เลยคุณผู้ชมเราต้องทานโปรตีนให้ถึง
อืม อืมอืม อืม ถูกต้อง
มันถึงมวลกล้ามเนื้อของเราเนี่ย
มันถึงจะเข้าไปซ่อมแซมเสริม
มันถึงจะเข้าไปซ่อมแซมใช่ไหมคะ
เข้าได้ใช่ค่ะ
แล้วผู้ใหญ่เวลาจะทานเนี่ยคุณผู้ชมในการเลือกทานต่างๆมันก็ค่อนข้างยากแล้วมันไม่เหมือ่นอย่างวัยเราที่โอเคเดี๋ยวทานนู่นทานน
อืม ใช ทานนู่นทานนี่ได้แต่ผู้ใหญ่ต้องระวังอะไรบ้างอะระวังน้ำตาลระวังแป้ง
ี่ ระวังความดันโอ้โหระวังเยอะมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจจะต้อง
ไปหมดอะ ทุกอย่าง ใช่ค่ะ
concern กันนิดนึงเรื่องพวกนี้นะคะใครที่มีปัญหาแบบที่เรากำลังพูดถึงอยู่มีปัญหาเรื่องแบบโอ้โหอ่อนแรงมาก
ใช่ ค่ะ อืม อ่า
กล้ามเนื้อไม่แข็งแรงเลยวันนี้ต้องติดตามชมกันนะคะ
อ่าอ่า ใช่เมื่อกี้ที่คุณอาพูดถึงนะผู้สูงวัยเราจะสังเกตเห็นได้ชัดอยู่อย่างหนึ่งเลยนะคะคือมัดกล้ามเนื้อมันเล็กลงอ่ะเคยไหม
คือ เออ
ตอนสมัยหนุ่มสาวอะค่ะมัดใหญ่ยังเป็นมัดใหญ่อยู่แต่พอแบบพอสูงวัยมากขึ้น
เออ ค่ะ
เนื้อมันเริ่มมาติดอะคือมันเริ่มมาชิด
มันเริ่มแบบรีบๆ
ใช่มันเริ่มมารีบๆมันเริ่มมาชิดๆกับกระดูกเนี่ยค่ะมันก็เลยเหลือแต่กระดูกไงไม่เหลือกล้ามเนื้อเอาไว้ให้แบบประคองหรือทรงตัวแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าเราจะดูแลตัวเองมากแค่ไหนอย่างน้อยเนี่ยควบคู่ไปกับการทานอาหาร
เนี่ยต้องระวัง ใช่
เราก็ต้องเลือกทานอาหารด้วยใช่ไหมคะมีอะไรอีกบ้างคะ
ค่ะใช่ค่ะ ทานอาหารครบ5หมู่มีการออกกำลังกายค่ะพักผ่อนอย่างเพียงพอเนาะอันนี้เป็นเรื่องที่แบบเราต้องดูแลตัวเองในรูปแบบนี้อยู่แล้วล่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะหรือว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมมีปัญหานี่แอร์ก็แนะนำ
ต้องพบแพทย์นะ ต้องไปปรึกษาแพทย์ของคุณค่ะ
ผู้ใหญ่อะดื้อนะไม่ค่อยชอบไม่ไปหาหมอไม่ไป
<laughs> ไม่เป็นอะไรหรอก
ไม่เป็นอะไรหรอก
ดูแลตัวเองได้
อืม
ก็อยู่แบบนี้มาตั้งนานแล้วแต่พอถึงเวลาจริงๆอ่ะ
อืม ค่ะ
พอจังหวะเกิดอุบัติเหตุอะค่ะมันคือการที่เราทรงตัวไม่ได้แล้วพอเราเกิดทรุดเกิดล้ม
อืม ค่ะ
โอ้โหคนเดียวเนาะเดือดร้อนทั้งบ้านเลย
ใช่แล้วคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเราเนี่ยดูแลคนอื่นได้เราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยอย่างวันนี้ลูกๆที่ดูอยู่นะคะถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณยาย
อืม อืม
มีปัญหาแบบนี้นะคะก็วันนี้ติดตามชมกันได้เลยเพราะว่าคุณจะได้รับความรู้ในเรื่องของตรงนี้ไปเต็มๆเลยนั่นเองนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ยังไงก็ต้องฝากเอาไว้ด้วยนะคะมีปัญหาแบบนี้ก็ลองดูได้เลยค่ะ
ก็อายุ 50 เนี่ยแต่ยังขับรถเองอยู่ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ขับรถไปต่างจังหวัด แล้วเกิดอุบัติเหตุ รถเนี่ยชนต้นไม้ พอชนเสร็จปุ๊บเนี่ยด้วยสัญชาตญาณของเราเนี่ยเราก็เอามือเนี่ยยันไปที่พวงมาลัย พอยันไปที่พวงมาลัยก็คิดว่ามันคงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันไม่เจ็บไม่ปวดไม่อะไรเลย ก็กลับมาบ้านไม่ได้หาหมออะไรเลย สักพักหนึ่งวันรุ่งขึ้นเนี่ยเกิดอาการร้าวที่แขนร้าวที่ข้อมือสะบักต้นคอ อ๋อเราก็เริ่มรู้แล้วว่าอ๋อมันระบมไปหาคุณหมอคุณหมอก็ให้ยา กินยาฉีดยาต้องหาตัวช่วย ก็เลยมาเจอ KONCERN เนี่ยแหละค่ะ ซึ่ง อ่านในเว็บไซต์เจอในหลาย ๆ อย่างว่า พอกินแล้วเนี่ยทำให้ช่วยเรื่องของกล้ามเนื้อเส้นเอ็นลองเลยค่ะ เลยสั่งผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยมาลองทานดู มันเบาค่ะ ต้องบอกว่าทำให้รู้สึกตัวสบายขึ้น ไม่ค่อยมีอาการปวดร้าวมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่คิดว่าจะทาน KONCERN ตัวนี้ต่อไปค่ะ
เมื่ออายุเพิ่มมากขึ้น ประสิทธิภาพการทำงานของมวลกล้ามเนื้อจะลดลง ต้นแขนเกิดการหย่อนคล้อยไม่กระชับ กล้ามเนื้อขาเมื่อใช้ไปเวลานานๆ จะเกิดความเมื่อยล้าได้ง่าย เดินเหินไม่มั่นคง พยุงตัวได้ยาก มาดูแลมวลกล้ามเนื้อของคุณให้ดีด้วย KONCERN Whey ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีส่วนผสมของ whey โปรตีน isolate L-arginine แมกนีเซียม amino acid chelate ginger extract และวิตามิน E เซตพิเศษ KONCERN Whey 1 กระปุกจำนวน 30 แคปซูล ราคา 1,690 บาท สั่งซื้อตอนนี้รับเพิ่ม KONCERN ดูแลอีก 3 กล่องจำนวน 30 แคปซูล ทั้งหมดนี้จ่ายเพียง 1,690 บาทเท่านั้น รับประทานวันละ 2 แคปซูล สามารถทานได้ต่อเนื่องทุกวัน มาดูแลสุขภาพตัวเองและสุขภาพของคนที่คุณรัก เพราะรอยยิ้มและความสุขของคนในครอบครัวเป็นเรื่องสำคัญ ให้ KONCERN Whey ดูแลมวลกล้ามเนื้อให้มีประสิทธิภาพดี
แล้วตอนนี้นะคะเรายังมีอีกหนึ่งตัวที่คุณผู้ชมจะได้รับเพิ่มไปซึ่งตัวนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมหลายท่านอยากรู้มากเลยว่าคืออะไรเขาคือ KONCERN ดูแลนั่นเองค่ะคุณผู้ชมที่วันนี้คุณผู้ชมจะได้รับเพิ่มไป3กล่องคืออะไรคะ
คอนเซิร์นดูแลเนี่ยค่ะเราจดทะเบียนอย.ในนามชื่อดูแลเลย
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เป็นสารสกัดนะคะเห็ดหลินจือจากโครงการหลวงค่ะ ก็มีส่วนช่วยนะในเรื่องของภูมิคุ้มกัน
ค่ะ สำหรับตัวนี้เนี่ยนะคะที่เห็นอยู่เนี่ยคุณผู้ชมเป็นรูปไวรัสเลยก็จะดูแลในเรื่องของคนที่เป็นภูมิแพ้นั่นเองนะคะ
<laughs> ค่ะใช่แล้วยิ่งช่วงนี้แบบว่าฝุ่นก็เยอะนะ
ซึ่ง ใช่
มลพิษเยอะมาก
สังเกตได้เลยว่าถ้าเกิดแอร์นั่งอยู่ในสตูหลายคนทักเลยนะว่าจะมีเสียง ทืด
<laughs>
อยู่ตลอดเวลาเมื่อก่อนเนี่ยคุณผู้ชมแทบจะไม่เป็นเลยนะคะแต่ว่าพอมาอยู่กรุงเทพสักพักหนึ่งอาจจะมีฝุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าระบบภูมิคุ้มกันของเราอาจจะไม่ดีด้วยเราอาจจะต้องมีการเพิ่มอยู่ตลอดเวลาทำไมถึงต้องเป็นเห็ดหลินจือด้วยอะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ เห็ดหลินจือนะคะมีงานวิจัยนะคะ
อืม
ระบุชัดเจนค่ะว่าเขามีฤทธิ์เป็นกลางมีส่วนช่วยในเรื่องของการดูแลนะคะสมดุลในร่างกายก็จะทำให้
อืม อืม
ร่างกายเราอะค่ะสามารถที่จะ balance กันได้
อ๋อ
นั่นแหละคือจุดที่เราต้องการ
แต่แอร์เนี่ยเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ ช่วงที่มีโรคขึ้นมาใช่ไหมคะแล้วเขาบอกว่ามีไวรัสเขาบอกว่าต้องทานฟ้าทะลายโจร
มีไวรัสเข้ามา ค่ะค่ะค่ะ
เราก็ไปซื้อมาทานที่เขาบอกว่าจะช่วยดูแลในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันของเราแอร์ก็ทานตัวนั้น
อ่า ค่ะจริงๆแล้วฟ้าทลายโจรก็มีส่วนช่วยนะคะแต่ว่าเขามีฤทธิ์ในเรื่องของ
ค่ะ
part ที่เป็นฤทธิ์เย็น
เย็นอ๋อ
ค่ะ เวลาที่สมุนไพรมีฤทธิ์เย็นนะคะต้องรับประทานที่กลุ่มที่มีฤทธิ์ร้อนควบคู่ไปด้วย
แล้ว แอร์ต้องทานอะไรคู่กับอะไรคะ
ยกตัวอย่างฤทธิ์ร้อนก็อย่างเช่นกระเทียม คุณแม่ต้อง
แต่แอร์ทานแค่อย่างเดียวไม่ได้ทานกระเทียมด้วย
<laughs> ค่ะจริงๆต้องทานควบคู่กันนะคะฤทธิ์ร้อนกับฤทธิ์เย็นค่ะต้อง
ค่ะ
จึงจะปรับมาเป็นสู่สมดุลได้
อ๋อแต่ว่าวันนี้ไม่ต้องไปหาแล้วนะคะร้อนหนึ่งเย็นหนึ่ง
ค่ะ
เพราะว่าสารสกัดที่มาจากเห็ดหลินจือตัวนี้เนี่ยนะที่เราทำการสกัดแล้วใส่ลงไปอันนี้มีฤทธิ์เป็น
กลางใช
กลางนั่นเอง่เหมาะกับใครบ้าง
กัน โอ้จริงๆทุกเพศทุกวัยนะคะทั้งสูงวัยแล้วก็กลุ่มคนทำงานก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าเราเองบางทีก็พอเจอมลภาวะเยอะๆเนาะความกระปรี้กระเป๋าในการทำงานก็ลดลงแต่ตัวนี้ค่ะมันจะมีส่วนช่วยในเรื่องเพิ่มความกระปรี้กระเป๋าด้วย
ถ้าเกิดเป็นตัวนี้ ค่ะ ค่ะ ใช่ อย่างอาการภูมิแพ้ของแต่ละคนก็จะต่างกันเนาะบางคนมีการคัดจมูกบางคนรู้สึกว่าเหมือนหายใจไม่ค่อยสะดวกนั่นเองนะคะหรือเด็กๆจะเป็นบ่อยมากส่วนผู้สูงอายุเนี่ยนะคะเดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีเหมือนกันนะคะระบบภูมิคุ้มกันต่างๆก็อาจจะ
อืม ค่ะ อ่า อืม ใช่ ใช่ค่ะ
ลดน้อยลงกว่าเดิมนั่นเองนะคะซึ่งตัวนี้ที่เรานำมาฝากกันเนี่ยคุณผู้ชมไม่ต้องซื้อนะคะ
<laughs>
ได้รับเพิ่มไปเลยนะ
ค่ะ
3กล่องนะคะแล้วตัวนี้ทานยังไงบ้างคะ
ทานง่ายมากเลยค่ะจริงๆแล้วเนี่ยระบุไว้เลยว่าทานแค่วันละ1แคปซูลค่ะแต่โดยส่วนตัวนะคะที่ฟิล์มเองได้เจอมาเนาะพอช่วงที่มันมีไวรัสนะคะแล้วภูมิคุ้มกันเราแบบอาจจะ
ค่ะ ค่ะ
drop ลงนะคะเรากินประมาณ2แคปซูล
ค่ะ
รู้สึกดีขึ้น
รู้สึกดีขึ้นอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าไม่งั้นใครที่อยากดูแลตัวเองเหมือนที่พี่ฟิล์มบอกนะคะก็สามารถทานตัวนี้ได้เลยนะคะ
ใช่ใช่ ค่ะ อืม
ปกติเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายนะคะ ก็ถ้าเลิกงานปุ๊บเนี่ยถ้ามีเวลาก็จะไปออกกำลังกาย ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าสระว่ายน้ำก็ปิดเนาะสวนก็ปิดนะคะฟิตเนสก็ไม่ให้วิ่ง ก็ไม่รู้จะทำยังไง แต่ก็อยากออกกำลังกายค่ะ ก็พยายามหาทางที่จะวิ่ง อาจจะวิ่งในบริษัทหรือวิ่งตามที่ต่างๆตามถนนบ้างอะค่ะ พอเราวิ่งแล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือปวดกล้ามเนื้อ เราก็เอ๊ะเป็นเพราะว่ามวลกล้ามเนื้อจนเจอคุณลุงคนนึงนะคะ ก็เป็นคนวิ่งเหมือนกันเนี่ยค่ะเขาก็มาแนะนำว่าลองทานตัวที่เป็น KONCERN Whey ไหมนะคะ ก็ลองทานดูก็ได้ผลดีนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเรามองว่ามันพกพาง่ายด้วยค่ะ เม็ดเดียวเม็ดเล็ก ๆ กินง่าย แล้วก็ทานแล้วเนี่ยก็ทำให้เรา วิ่งได้นานขึ้นอึดขึ้นนะคะ อย่าง KONCERN Whey นะคะอันนี้ค่ะพกพาง่ายนะคะ สะดวกไปที่ไหนก็ทานได้นะคะ แล้วก็เม็ดเล็ก ๆ แค่นี้เองนะคะ สามารถที่จะกินได้ง่าย ๆ เลย ไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรที่จะเสริมหรือชงได้เลยค่ะ
ตอนนี้แอมมีคำถามค่ะพี่ฟิล์มคืออยากรู้ว่า KONCERN Whey เนี่ยต่างกันกับเวย์ทั่วไปยังไงบ้างคะเพราะว่าแอร์เคยแบบเคยลองทานเวย์ทั่วไปเหมือนกัน
ที่เป็นกระป๋องใหญ่ๆ
ใช่หรือว่าแบบเป็นขวดตาม
ค่ะ
ซุปเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ยที่ซื้อทาน
อ่าค่ะค่ะตัวนี้นะคะจะแตกต่างตรงที่ว่าเราสกัดพิเศษนะคะเป็นนวัตกรรมใหม่
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นในเรื่องของแป้งและก็น้ำตาลเนี่ยมันก็จะลดลง
อืม
ซึ่งที่คุณอาเคยทานอ่ะอาจจะเป็นในรูปแบบของต้องการความแบบบึก
ค่ะ บึกคือทานแบบตอนออกกำลังกายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ใช่เพื่อให้แบบว่ากล้ามเนื้อเนาะคะมันแบบว่ามีมัดขึ้นมาอะไรเงี้ยนะคะแต่สำหรับการวิจัยของเราอะค่ะมุ่งเน้นที่ผู้สูงวัยผู้สูงวัยเนี่ยเราต้องการให้เขาเข้าไปดูแล
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เรื่องมวลกล้ามเนื้อซึ่งมันจะต้องค่อยๆเสริมสร้างเข้ามาแล้วก็ต้องมีความแบบบริสุทธิ์อะพวกเรื่องของแป้งน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะต้องตัดออกใช
อืม ค่ะ อ๋อ ก็ต้อง ตัดออก่ใช่ไหมคะแล้วเห็นบอกว่าตัวเนี้ยช่วยในเรื่องของสมรรถภาพทางเพศใช่ไหม
ใช่ค่ะ <laughs> คืออันนี้ถ้าเราพูดถึงในเรื่องของ
เราต้องพูดเบาๆนิดนึงนะคะ
anatomy นะคะ
ค่ะเอออ่ะ
พูดในเรื่องของ anatomy เลยในเรื่องของการศึกษาตรงนี้เนาะ
ค่ะ
ในส่วนของมัดกล้ามเนื้อมัดเล็กอะค่ะ
อืม
มัดเล็กเนี่ยเวลาได้รับสารอาหารเข้าไปเนาะ
ค่ะ
ก็มักจะตอบรับได้ดีและเร็วกว่า
แข็งแรงอ๋อ
กล้ามเนื้อมัดใหญ่
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยก็หลังจากที่เราลองทำนะคะก็จะมีกลุ่มคนผู้ชายที่เป็นวัยออกกำลังกายก็60อัพแล้วล่ะ
ค่ะ อืม
ก็ได้รับการตอบรับในเรื่องนี้ค่อนข้างดีค่ะ
จริงเหรอคะอ๋อแล้วก็ความเป็นเวย์เนี่ยอันเนี้ย concern มากๆเลยนะคะคุณผู้ชมความเป็นเวย์เนี่ยคนที่แพ้นม
อืม อ่า
เขาก็จะไม่เลือกทานเวย์กันแต่ว่าเราสามารถทาน KONCERN Whey ตัวนี้ได้หรือเปล่า
ใช่ค่ะรูปแบบในเรื่องของการสกัดของเราค่ะปลอดภัยนะคะก็คือมีการนำแลคโตสออกไปดังนั้นผู้ที่แพ้นมวัวนะคะสามารถทานได้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ใครที่ดูอยู่นะคะแพ้นมอ่ะก็ไม่ต้องกังวลแล้วนะคะสามารถทานตัวนี้ได้แล้วส่วนผสมในตัวนี้มีอะไรบ้างคะ
อืม ใช่แล้ว ก็จะมีนะคะหลักๆเลยคือ Whey Protein Isolate ค่ะเป็น whey บริสุทธิ์นะคะมี
ค่ะ
L-arginine 100% มีแมกนีเซียม
อืม
amino acid chelate ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มี Ginger Extract นะคะ
อืม
รวมไปถึงวิตามิน E ด้วย
ค่ะโอ้อันนี้ครบเลยนะคะคุณผู้ชมส่วนป่ระกอบที่สำคัญ
ใช ค่ะ ใช่ค่ะ
เราหยิบมาไว้ใน รูปแบบนี้หมดแล้วนั่นเองนะคะแล้วคนที่จะสามารถทานได้หรือว่าเหมาะกับการทานตัวนี้
รูปแบบนี้เลยใช่ค่ะ อืม
ใครบ้างคะ
ก็เหมาะเลยนะคะจากงานวิจัยก็จะเหมาะกับผู้สูงวัยค่ะผู้ที่อยากจะดูแลทั้งเรื่องของ
อืม ค่ะ
มีส่วนดูแลกระดูกมีส่วนในเรื่องของดูแลกล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้ออ๋อ
กระดูกกล้ามเนื้อทำงานร่วมกัน
เพราะว่าผู้ใหญ่ถ้าสมมุติจะให้ไปทานโปรตีนเลยเนี่ยสมมุติจะทานข้าวขาหมูข้าวขาหมูเนี่ยต้องมีโปรตีนอยู่แล้วใช่ไหมคะถ้าจะต้องทานโปรตีนให้ถึงจริงๆเนี่ย
<laughs> ค่ะ
แอบจะต้องทานเยอะขนาดไหนแล้วเวลาทานเนี่ยได้โปรตีนมาก็จริงแต่ว่าไขมัน
อ๋อ ใช่
ก็พุ่งปรี๊ดเหมือนกันนะคะหรือคาร์โบไฮเดรตที่เขาจะต้องเปลี่ยนเป็นน้ำตาลเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อ่า
ก็เยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะเราก็ลองเปลี่ยนวิธีการเลือกทานโปรตีนดีกว่านะคะเพราะว่าตัวนี้ของเราเนี่ยก็จะมีโปรตีนในเรื่องของการสกัดเนี่ยเป็นโปรตีนบริสุทธิ์อยู่แล้วนั่นเองนะคะ
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะหรือว่าผู้ใหญ่หลายๆคนนะคะก็หันไปทานถั่วเนาะ
ค่ะ
ถั่วในที่นี้เนี่ยก็รับรู้กันละค่ะว่าค่อนข้างจะดีใช่ค่ะก็อาจจะมีอาการแบบว่าฟันแตกได้อะไรได้นะคะกว่าจะได้โปรตีนในรูปแบบที่ต้องการหรือปริมาณที่ต้องการเนี่ยก็เรียกได้ว่า
แล้วฟันล่ะคะ <laughs> ค่ะ อืม
ก็เรียกได้ว่าเป็น100 เม็ดอะ
แล้วอย่างนี้คนออกกำลังกายล่ะ
ค่ะ
สามารถทานได้หรือเปล่าเพราะเห็นบอกว่าอันนี้เหมาะกับผู้สูงอายุแล้วถ้าคนที่
ออกกำลังกายอยู่แล้วจริงๆนะคะเหมาะมากแล้วก็ยิ่งเหมาะกับคนที่แบบไม่ได้อยากจะไปหลายกรรมวิธีอ่ะกว่าจะแบบว่าตักมานะคะชงเช็คกว่าจะถือไป
ฟิต ค่ะ เออ
แต่อันนี้คือมันรับประทานง่ายมากจริงๆค่ะ
ค่ะ วิธีการทานเราต้องทานช่วงไหนบ้างคะ
จริงๆแล้วแค่2แคปซูลในมื้ออาหารที่เราทานข้าวมากที่สุดอ่ะแค่นั้นเอง
ค่ะ แอร์ทานมื้อดึกได้ไหมคะ
ได
เพราะว่าดึกๆเนี่ยจะไปหมูกระทะตลอดเลย
้
<laughs> สามารถทานแต่ว่าถ้าเป็นมื้อเช้านะคะที่คุณผู้ใหญ่จะทานแบบกาแฟแก้วหนึ่งหรืออาจจะขนมปังชิ้นหนึ่งเราอาจจะต้องผ่านไปก่อน
<laughs> ได้ค่ะ อื ม ผ่านไปก่อนแล้วก็ค่อยทาน KONCERN Whey นี่ก็เหมาะนะคะเพราะว่าเขามีส่วนช่วยในเรื่องของการเผาผลาญด้วย
เหมาะเลยใช่ไหมคะ อ๋อ เพราะว่ามีเห็นบอกว่ามีส่วนผสมด้วยนั่นเอง
L-arginine ใช่ L ตรงนี้ช่วยได้ด้วยค่ะ น่ะ
ก็สบายใจค่ะคุณผู้ชมสองแคปซูล
เท่านั้นเอง
ใช่ไหมคะ
ต่อวัน
ต่อวันมื้อไหนก็ได้ที่เป็นมื้อ
หนักสุด
หนักๆนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
ใช่แล้วค่ะ
และสำหรับตัวนี้นะคะไม่ต้องกังวลเลยค่ะเพราะว่าเขามีรางวัลการันตีให้คุณผู้ชมทางบ้านได้มั่นใจกันด้วยมีรางวัลอะไรบ้างคะ
ก็จะเป็นรางวัลนะคะผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพดีเด่นนะคะของปี 2020 ค่ะแล้วก็โดยส่วนตัวนะคะศึกษาทางด้านปริญญาเอกทางด้านวิศวกรรมการแพทย์ค่ะก็เลยทำงานวิจัยแล้วก็มีการนำเอาความรู้มาแบ่งปันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยได้รางวัลมาควบคู่กันไปด้วยค่ะ
โอ้โหทั้งเก่งทั้งสวยแบบนี้นะคุณผู้ชมนี่การันตีความมั่นใจด้วย พี่ฟิล์มเลยนะคะเพราะว่าเป็นเจ้าของแบรนด์เองด้วยนั่นเองนะคะและในเรื่องของโรงงานการผลิตล่ะคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะโรงงานการผลิตเป็นโอสถอินเตอร์แลบอราทอรี่นะคะก็ได้มาตรฐานค่ะสูงมากเพราะว่าท่านก็คือผลิตในเรื่องของอาหารและก็ยามาตลอดระยะเวลา30กว่าปีเลย
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความมั่นใจนะทั้งรางวัลทั้งโรงงานให้คุณผู้ชมได้ตัดสินใจแล้วก็โทรมาช้อปปิ้งกันนั่นเองนะคะต้องบอกก่อนว่าวันนี้ได้ความรู้ไปเยอะมากๆเลยนะเห็นบอกว่าบางคนเนี่ยดูแลสุขภาพในเรื่องอย่างอื่นซะมากกว่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะส่วนที่สำคัญเลยเนี่ยคือในเรื่องของมวลกล้ามเนื้อเนี่ยแหละที่เราจะต้องดูแลกันเพราะว่าพอสูงอายุปุ๊บหรือเวลาเราออกกำลังกายสังเกตไหมว่าเราจะไม่ค่อยมีแรงเป็นเพราะว่าเราทานโปรตีนไม่ถึงนั่นเองนะคะแต่วันนี้เนี่ยเราก็มีหนึ่งตัวช่วยของเราแล้วนะคะนั่นก็คือ
ค่ะ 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 อืม อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
KONCERN Whey นั่นเองค่ะแล้วก็พิเศษเลยรับเพิ่มไปสำหรับคอนเซิร์นดูแลนะคะที่เป็นสารสกัดจากเห็ดหลินจือมี ส่วนช่วยในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันนั่นเองนะคะได้ไป3กล่องเลยค่ะคุณผู้ชม1กล่องก็10แคปซูล
อืม ค่ะ
ก็3กล่องก็
30 เลย
30 แคปซูลนะคะส่วนตัว KONCERN Whey 1กล่องของเราเนี่ยนะคะก็30แคปซูลเช่นเดียวกันนั่นเองนะคะใน
ค่ะค่ะ
shop price เบาๆ 1,690 บาทเท่านั้นเองนะคะวันนี้ใครที่ติดตามชมดูอยู่สามารถช้อปปิ้งกันได้แต่วันนี้ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะคะต้องขอขอบพระคุณพี่ฟิล์มมากๆเลยนะคะที่วันนี้มาแชร์มาแบ่งปันสิ่งดีๆแบบนี้ให้คุณผู้ชมทางบ้านกันวันนี้นะคะแอร์กับพี่ฟิล์มและคอนเซิร์นเราสองคนต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
มาดูแลมวลกล้ามเนื้อของคุณให้ดีด้วย KONCERN Whey ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีส่วนผสมของ whey โปรตีน isolate L-arginine แมกนีเซียม amino acid chelate ginger extract และวิตามินอ e. เซตพิเศษ KONCERN Whey 1 กระปุกจำนวน 30 แคปซูล ราคา 1,690 บาท สั่งซื้อตอนนี้รับเพิ่มคอนเซิร์นดูแลอีก 3 กล่องจำนวน 30 แคปซูล ทั้งหมดนี้จ่ายเพียง 1,690 บาทเท่านั้น
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร KONCERN Whey นะคะ วันนี้คุณผู้ชมจะได้รับไปจำนวน 1 กระปุก 30 แคปซูลค่ะ แล้วก็รับเพิ่มคอนเซิร์นดูแลนะคะ ที่เป็นผลิตภัณฑ์สารสกัดจากเห็ดหลินจือนะคะจำนวนอีก 3 กล่องด้วยกันค่ะ ในรหัสสินค้า 120491 แล้ว shop price อยู่ที่ 1,690 บาทเท่านั้นค่ะ